คนไร้บ้าน คนไร้ที่พึ่ง ผู้ทำการขอทาน ผู้ประสบปัญหาทางสังคม เป็นกลุ่มเป้าหมายที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้ความสำคัญในมิติต่างๆ ตามนโยบายรัฐบาล ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ประสานความร่วมมือในการช่วยเหลือ พัฒนา รวมถึงการจัดสวัสดิการสังคม สังคมสงเคราะห์ และการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ กระทรวงพม.โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ซึ่งรับผิดชอบกลุ่มเป้าหมายตามพระราชบัญญัติการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง พุทธศักราช 2557 และพระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน พุทธศักราช 2559 รวมถึงการรับดูแลผู้ป่วยจิตทุเลาที่สิ้นสุดการรักษาพยาบาลและไม่มีผู้รับดูแล ตามพระราชบัญญัติสุขภาพจิต พุทธศักราช 2551 มีหน่วยงานที่ให้บริการทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ในระดับพื้นที่ 91 แห่งประกอบด้วย สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง 11 แห่ง ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง 77 แห่ง และศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิต 3 แห่ง สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง 11 แห่ง เป็นหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือ คุ้มครอง และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่คนไร้ที่พึ่งในระยะยาว ปัจจุบันมีผู้ใช้บริการกว่า 4,441 คน ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง 77 แห่ง 77 จังหวัด เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการเชิงรุกในการสำรวจ ป้องกัน และให้การคุ้มครองกลุ่มเป้าหมายระดับพื้นที่ในระยะสั้น รวมถึงการช่วยเหลือทางสังคมสงเคราะห์ การส่งต่อเข้ารักษาพยาบาล การส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิระดับปัจเจกบุคคลและชุมชน ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิต 3 แห่ง เป็นหน่วยงานที่ให้การดูแลกลุ่มคนไร้ที่พึ่งที่มีศักยภาพและสามารถทำงานได้ ซึ่งรับตัวมาจากสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง มีบริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจ การฝึกอาชีพ การสังคมสงเคราะห์ นันทนาการ การทำงานกับสถานประกอบการภายนอก รวมถึงการพัฒนาทักษะการใช้ชีวิต เพื่อเตรียมความพร้อมกลับคืนสู่ครอบครัวและชุมชน กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพม.พร้อมที่จะบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ในการดูแลกลุ่มคนเปราะบางทุกช่วงวัย เพื่อยุติความยากจนข้ามรุ่น ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีระบบสวัสดิการสังคมที่เข้มแข็ง ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความเป็นธรรมทางสังคม